สวัสดีครับ ผม This is a toy นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะเจ้า Glide Ragnaruk ครับผม เรามาดูแพ็กเกจกันก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นหน้ากล่องของเขาเนาะ แล้วก็มาจากภาค superking นั่นเองนะครับ แล้วก็ product จะเป็น B หนึ่งหกหนึ่ง นะครับ นี่ของทาคาระโทมี่เนาะ อันนี้ผมก็สั่งมาจาก เค ซี Toy นั่นเองนะครับผม ก็อันนี้เป็นข้างกล่องนะ อันนี้ก็เป็นข้างๆเหมือนกัน อันนี้ข้างหลังนะครับ ก็ตรงนี้นะ มันมีสีขาวอีกอันใช่ไหมอ่ะ แต่ว่ามันอยู่ใน random ใช่ปะ ผมเห็นอยู่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่เข้าไทยนะครับผม เดี๋ยวรอเข้าไทยก็คงจะไปหาดูเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เหล็กก็จะเป็นเวลนะครับ แล้วก็ driver จะเป็นรีโวลนั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้กล่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะข้างในดีกว่า อืม หมดยังเอ่ย หมดแล้วนะ ชื่อ นี่นะครับ จะมีชื่ออยู่นะ Glide Ragnaruk นั่นเองครับ อ่ะ ออกมา ออกมา ชื่อออกมาดิ เอ้ย นี่ออกแล้วนะครับ นี่ดูก่อน ดูก่อน มีของมาให้สี่ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นตัว blade นะครับ ตัว layer นะครับ ตัว driver แล้วก็ตัวมีเหล็กให้สองอันนั่นเองนะครับ แล้วก็คู่มือ เดี๋ยวเรามาแกะออกจากกล่องแผงดีกว่า เงียบเงียบเงียบนี่นะครับ แกะมาแล้ว อืม ไม่ออก ตัดเอาก็ได้อันนี้เป็น layer นะครับ เป็นสีส้มแล้วก็สีใส มีสีฟ้า สี สีอะไรเนี่ย สีเหลืองป่ะ อ่ะ นิดนึงนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเหล็กของเขานะครับ อันนี้เขียนว่า S I หรือ S หรือ หนึ่ง S หนึ่ง S นั่นเองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เหล็กอันนี้เป็นเวลเนาะ โห หนักมากเหล็กอันนี้ ก็สุดท้ายเป็น Driver Revolt นะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือก่อน มันตัดไม่ขาดอีก เอา ออกมาออกมา นี่ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ ก็ มี เก้า จุดหรือหกจุด หก จุดไม่เยอะเท่าไหร่นะ อ่ะคู่มือ ชู นะครับ โอเคเดี๋ยว ผมไปติดสติกเกอร์แป๊บนึงเดี๋ยวผมมา ครับก็ไปติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วครับ ก็นี่เป็นที่ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะ ก็ นี่หลายจุดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะติดยากหน่อยนะ ไอ้ตรงตรงไหนบ้างมองส้มๆนี่ตรงนี้ นะครับผมจริงๆมันต้องติดกันนะ แต่ผมติดแล้วมันไม่ติดกันเห็นไหม เออ นี่ก็ห่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารวมร่างเขากันดีกว่านะครับผม อันนี้ก็เป็น Revolt เนาะนี่ นะครับ อันนี้ใส่ใช่ไหม แล้วมันใส่ยังไงอันเนี้ย นี่เหรอ หรือว่าใส่เหมือนตัวอื่นก็คือเอาไปใส่นี่ก่อน น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะ นี่ อ่ะ ได้แล้ว นี่นะครับ อืม แล้วก็ใส่ปกติใช่ไหม นี่ ได้แล้วนี่ Glide Ragnaruk นะครับ นี่สวย สวยมาก อันนี้เป็นสาย defense เนอะใช่ไหม ถ้าชูดไปแล้วแน่นอนว่ามันน่าจะอยู่กลางสนามนะครับ โอเคเดี๋ยว เราไปลองกันที่สนามดีกว่าป่ะ มาครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัว Glide Ragnaruk เปล่าๆไปก่อนนะครับ ลองชูดดูนะ อืม เห็นไหม ก็อย่างที่สันนิษฐานมันนะครับ ว่าพอชูลงมาแล้วเนี่ยก็ จะลงมาอยู่นิ่งๆกลางสนามเนาะ เพราะว่าเขาใช้ตัว Driver เป็น Revolt เนาะ มันก็จะ ลงไปนิ่งๆแบบนี้แหละ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะเอาไปตีกับ นี่ Rising Ragnarok นะครับ ก็เป็นร่างสองมา Driver ตัวเดียวกันเห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมจะไปตีนะ อุ้ย โอเคปะปะปะ burst ไหม burst ไหม burst ไหม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ อ่ะ อันนี้ร่าง Glide Ragnaruk ชนะนะครับผม โอเค เดี๋ยว ต่อไปมาตีกับตัว นี่ Blast Ragnarok ใช่ไหม Blast Blast เออ Blast Ragnarok นะ โอเคร่างนี้เนี่ย ค่อยๆต่อกันไปนะค่อยๆต่อกันไป จะ burst ไหมจะ burst ไหม น่าจะไม่ burst นะครับ อ่าโอเคก็ยัง ชนะอยู่นะชนะอยู่นิดนึงโอเคครับเดี๋ยวเรามา เอามาตีกับตัวนี่ Brave Mercury บ้างดีกว่านะครับคอมเบอร์ original เนาะ คอมเบอร์เดิมๆนะ โอ้ชนะเฉยเลย เดี๋ยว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 ขออีกทีขออีกที เสียงเหล็กกระแทกกัน เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้กระจาย ก็ กระจายไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามานี่ มาลองหมุนซ้ายบ้างฟอฟเนียนะครับมิลาดฟอฟเนียเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะชูดเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกันแล้วนี่ค่อยตามนะเพราะว่ามันต้องสลับด้านตัว ชูดนะครับ หมุนซ้ายกับหมุนขวาตีกันแล้ว น่าจะโดนดูดแรงนะผมว่า เริ่มหมุนช้าลงเรื่อยๆนะครับ จะรอดไหมเนี่ย เอ้า ชนะเฉย ชนะนิดเดียวเอง อ่ะตัวสุดท้าย นี่ครับ World Speakan นะครับผมอันนี้เป็นหมุนขวาเนาะเดี๋ยวก็มาเจอกันพรุ่งนี้นะ อ่ะชนะเฉยขอขออีกทีขออีกที ก่อนจบก็ขออีกทีขออีกที จะได้ชัวร์ๆ ไม่ติงสักทีล่ะ ทีละทีละทีละ เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้า แรงอึดยังไงตัวนี้ก็ชนะเนาะ ไปเดี๋ยวเราไป สรุปผลดีกว่า ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Glide Ragnaruk นั่นเองนะครับผมก็ Ragnaruk ผมยังมีไม่ครบเนอะยังขาดร่างร่างแรกตรงนี้นะครับแล้วก็น่าจะขาดร่างตรงเนี้ยร่างต่อจากตัวตัวนี้นะ แล้วก็ถึงจะเป็นตัว Glide Ragnaruk ตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่ อยากได้นะครับตอนนี้ก็ ที่ เค ซี Toy เขามีให้สั่งซื้อออนไลน์นะครับแล้วก็ที่ห้าง ห้างโรบินสันอะไรพวกนี้ครับก็ก็มีขายแล้วผมไปเจอมาแล้วเหมือนกันนะก็แต่นี้ผมสั่ง เค ซี Toy มานะ อืม ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะ แล้วก็ท่านใดที่หลงเข้ามาดูช่อง This is a Toy และยังไม่ได้กด Subscribe นะครับรบกวนลงไปกด Subscribe ไว้ด้วยนะผมมีรีวิวของเล่นให้ท่านดูบ่อยๆอยู่แล้วครับวันนี้ต้องไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นของเล่นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ